เริ่มกันข่าวแรกของวันนี้กันเลยนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่อาสาสมัครทหารพราน นาวิกโยธินที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายค่ะ ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ค่ะเวลา 14:30 นาทีที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานพันธการอินทเขื่อน เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 2 สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานขออภัยค่ะ สังกัดหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทางเพื่อรักษาความปลอดภัยให้แก่คณะครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลจากสะเก็ดระเบิด บริเวณใบหน้าและแขนซ้าย รวมทั้งกระดูกใบหน้าหัก เหตุเกิดที่บ้านยามูแรแนหมู่ที่ 4 ตำบลบาเระเหนือ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 การได้รับพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของในครั้งนี้นำความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และเป็นขวัญกำลังใจอย่างยิ่ง แก่เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ